อ๋อใส่ใส่ใส่ใช้ตัวนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ใช้ประมาณต้นละหนึ่งกิโลเอง
อ๋อปาล์มกี่ปี
ห้าหกปีอะค่ะ
โอ้ มันน้อยไปหน่อยอ่ะ
แต่ว่าที่ใส่ทุกเดือนนะคะ
อ๋อ
เดือนละหนึ่งครั้ง
อ๋อใช้ได้ใช้ได้ใช่ไหม ได้
เราปีใส่สองปีปีใส่สองคนคนเนี่ย
ครับ
นี่ผมจะถามว่า ปาล์มที่มีลูก ที่
ได้ไม่น้อย
แหลมไม่เคย มันไม่ไม่พองไม่เป่งออกมาจะเป็นตัวเมียทั้ง ทั้งรอบทั้งรอบไม่มีตัวผู้เลยไม่มีดอกตัวผู้ ตอนนั้นอ่ะ
แล้วเม็ดมันไม่เป็นไง
เม็ดมันจะแหลมหรือมีเรียวๆแหลมๆอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ไม่ไม่โตไม่รู้
เรียวแหลมแหลม
มัน
มันเป็นที่พันธุ์หรือเปล่า
มันมันมันเป็นหมากมันมันเป็นทุกต้นหรือเปล่า
ไม่ทุกอ่ะ
อ๋อมันมันมัน มันมาตามสายพันธุ์ของมันอ่ะ
ใช่
ผมคิดว่านะ
อ่า ว่ามาตามสายพันธุ์
ผมคิดว่าตามสายพันธุ์เพราะของผมเนี่ยบางต้นก็ลูกใหญ่
อ่า
บางต้นก็ลูกเท่าปลายนิ้วเนี่ยก็มีเพราะว่ามันตามสายพันธุ์ของมันมา
อ่า ใช่ใช่
เพราะทาง เพราะสายพันธุ์เนี่ย ที่ผมไปดูงานมาทางใต้หรือว่าทางบริษัท ที พี ไอ บริษัท สุราษฎร์เนี่ยอะไรเนี่ยเขาบอกว่า เขาพยายามคัด แต่แล้วมันก็ต้องมีผิดแปลกมาแต่จะ แต่ที่ผมซื้อของสุขสมบูรณ์มาเนี่ย มันก็มีมีบางต้นที่ว่ามันไม่ออกดอกตัวผู้มันออกดอกตัวเมีย แต่แล้วมันไม่ติด มีด้วยนะมันไม่ติด
นั่นก็เน่าไปเลย
เออว่ากระหนาวเลย ของของลุงมีกันยา
ศูนย์ศูนย์หก สิบมาใส่ต้นหาโลหกโลอยู่
เหมือนกันเหมือนกัน ผมอ่ะมัน
อ้าวบางต้นก็ทำ
ผมมีอยู่ต้นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำลาย <laughs> มันไม่เคยออกดอกตัวผู้มันออกดอกตัวเมียเนี่ย แต่แล้วมันมัน เม็ดติดติดต่อไปนี่ก่อยอย่างเงี้ยแต่แล้ว
จะได้ไม่ได้
มันไม่รู้จะเป็นนะแล้วแล้วพอพอมันจะมันจะแก่มันก็เลยร่วงไปเลยมันมันไม่ทันแก่
เน่าเน่า
เน่าเลย แต่ผมใส่ตัวนี้ไปมันมันก็ยังไม่ได้มันมันมันตามสายพันธุ์มันไหนอย่างนั้น
เอาบางต้น แต่บางต้น เอาปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ยไปใส่มากๆก่อนที่ล้างมันก็เป่งออกมาเหมือนกัน เป่งพอใช้ได้
อ๋อต้นต้นที่ที่ลุงว่าเมื่อกี้นะ
เออตอนนั้นเนี่ยแต่บางต้นมันก็ไม่ มันมีอยู่ห้าหกต้นแต่บางต้นมันก็ไม่ยอมบางต้นมันก็คิดจะเป่งออกมาแล้ว เอา
อ๋อ
ต้นกินแล้ว
อ่ะครับผมก็มีแต่นี้นะครับ
มีแต่ยางเออ แต่ว่า ทดลองแล้วมันได้ผลดี คือเขาไปทำสวนข้างๆผมไม่ได้ทำสวนผมอะ ทำสวนคนอื่นแต่ผมแอบไปดูครับ ไปตอนนั้นหัวหน้านี่ก็ยังไม่รู้จักกันหรอกครั้งแรกเออผมก็ไปท้าทายเขามันจะออกจริงเปล่านี่ เออเขาก็ว่าออกจริง แต่ผมไม่เชื่อลองดูเอ๊ะพอไปตัดแล้วมันออกจริง ออกจริงผมก็เลยสั่งตัน ตันแล้วผมก็เอาไปใส่ของผม ผมก็ให้ ที่ว่าตันเนี่ย ผมออกตังเองเลยผมให้ลูกน้องออกอะไปทดลองเออไปใส่ต้นที่มันไม่ออก ใส่ต้นห้าโล เออใส่ไปแล้วประมาณเจ็ดวันผมให้ลูกน้องกรีดเอ๊ะมันออกเออออกได้ไอ้ต้นที่ใส่ไปห้าโลห้าโลมีอยู่สิบกว่าต้น ลูกน้องผมกรีดอะ ถามว่ามันไม่กรีดอะมันว่าหวงไว้ก่อน แล้วมันมากรีดหมดเนี่ย เอ๊ะมันออกหมดทุกต้นแล้วตอนนี้ คล้ายๆว่ายางนี่ ของผมมีอยู่สามพันสี่พันต้น ไม่มีหน้าตายแล้วตอนนี้ กรีดได้ทุกต้น มาเชื่อไปดูได้เลยเนี่ยเออแล้วอีกแปลงหนึ่งมันเป็นมากแล้วผมดันดินไปแล้วใส่ปุ๋ย ปุ๋ยตามร้านเนี่ยไปใส่แล้วมันก็ไม่ออกเอาขี้ไก่ไปใส่มันก็ไม่ออกผมก็เลยว่าเอาดวงแก้วไปลงก็ห้าลูกเนี่ย ใส่ยางประมาณสัก สองร้อยกว่าต้นใส่ไปห้าลูก แล้วอีกเจ็ดวันผมขึ้นไป เอ๊ะมันก็ออกเหมือนกับไอ้พวก พวกที่มันเคยออกเนี่ยเดี๋ยวพวกไม่ออกเนี่ยมันจะออกช้อนช้อนกว่า แต่ยังแต่หน้าไม่ตายนะเออแต่มันออกปกติเหมือนเขาเขาเลย จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ผมเลยสั่งไปสิบสองตันวันนี้ใส่หมดเลยสิบสองตัน
ยอดช่วยปรบมือให้พี่เรือพงหน่อย
ดีๆนะเออครึ่งถ้วยครึ่งถ้วยเหมือนกันนั่นแหละ
จากหนึ่งช้อนกลายเป็นครึ่งถ้วย
ครับ
เออ
เออ และอีกแปลงที่นามันตายก็ ไม่มีตายแล้วเดี๋ยวนี้แต่ เออ
จากห้าลูก
หนักฮะหนัก น้ำยางดีหนักดี แต่ผมก็ใช้หลายรอบแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
คนคนใหม่เขายังไม่รู้ไงอย่างท่านประธานชุดชุดคณะกรรมการบ่อไร่ยังไม่รู้ไงนะครับ
แล้วไอ้ไปซื้อปุ๋ยเคมีร้านนี่มันก็เอาใจผม จะให้นู่นให้นี่ผมบอกไม่เอาจะเอาทำไมก็ไม่ได้ซื้อปุ๋ยถ่านแต่มันก็ยังให้ เราต้องเกรงใจเขานะคือเราไม่ได้ซื้อของเขาแล้วไปเอาของเขาก็แดงไม่ดีแต่เขาก็ให้ นะให้ก็ต้องรับ เออ ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่นี้
แค่นี้เนาะช่วยปรบมือให้พี่เขาอีกครั้งนะ